สวัสดีครับ อยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับ กับเกม hearthstone นะวันนี้เราก็มาอยู่กับ deck ฮันเตอร์ ยิงหน้าหรือ face ฮันเตอร์ นั่นเองนะครับ เออก็ deck นี้ตามชื่อนะครับ เน้นโจมตีเข้าหน้าอย่างเดียว ลง minion ค่าร่ายน้อยๆนะครับ แล้วก็มาโจมตีสร้างแรงกดดันจนกว่าเขาจะตายด้วยความเร็วสูงจนไม่รู้ตัว มี combo เล็กๆ คือการใช้แมนคลิสนะครับร่ายสามได้สามสีลงมานะครับคำรามสู้ศึกช่วยแมนคลิสตามหาภรรยาหน่อย ล่าสุดมีคนเห็นว่าเธออยู่ที่ไหนสักแห่งใน deck ของเรา เมื่อลงมามันจะสับภรรยามันเข้า deck นะครับ เสร็จปุ๊บเราจะใช้ combo คู่กับแบแรกโคโดเบนครับ ตัวนี้ร่ายห้าได้สามห้าคำรามสู้ศึก จัวเวทมนต์ค่าร่ายหนึ่ง สองและสามอย่างละใบ ซึ่งเวทมนต์ค่าร่ายสามใน deck เรามันจะไม่มี มันจะมีอันเดียวก็คือภรรยาของแมนคลิกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลงตัวนี้มาปุ๊บจะได้ภรรยามันแน่นอนการันตี แล้วก็เอาลงมาตีมัน ที่เหลือก็เป็นการ์ด damage ต่างๆ จบเกมด้วยแรดชนแหลก ได้ด้วยนะครับสำหรับ deck นี้ อ่ะ หมดละ ไปลุยกันเลย
เร็กซ่าพบกับเจน่า
ซัม
โดนหาที่เองนะ
ออกล่ากันเถอะ
โอ้ดีทั้งนั้นเลยนะครับ ดีทั้งนั้นเลย เอาไว้หมดเลย ฟืบโอ้โห เรานี่เริ่มต้นมาด้วยความ aggressive มากเลยนะครับสำหรับตานี้นะ turn หนึ่งลงนี่ มีอีก choice หนึ่งก็คือลงหนึ่งลงนี่ แล้วคอยแล้วลงตัวนี้อีกหนึ่งตัว นักเรียนใหม่ใจกล้า ลงสองตัวไปเลยใน turn เดียว ร้ายกาจมาก
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
จัดไปเลยครับสองตัว หา minion นะครับ โอ้แช่แข็ง เร็วมาก เร็วมากมาก
ไงล่ะ
ตี เวทมนต์ทั้งนั้น ตัวนี้นะครับ นักเรียนใหม่ใจกล้าเนี่ย ได้หนึ่งได้หนึ่งสองแต่เมื่อสำแดงเวทนะครับ จะได้รับพลังโจมตีบวกสองวะ แล้วยังไง ยิงทิ้งเหรอ ไม่ยิงโอเค ไม่ยิงโอเค เฮ้ย จอแช่แข็ง อือหือ ว้าว ลง ฆ่ามันครับ
มหัศจรรย์
มันจะได้ไม่สามารถเอาตัวนี้นะมาตีนี่นะแล้วก็ใช้พลังฮีโร่จิ้มตัวนี้ได้นะครับ กันไว้ครับ ยังไม่ได้ทำ damage เลย ทำได้แบบเป็นแค่หนึ่งเท่านั้นตัวนี้
การค้นพบช่างงดงาม
ไม่สนนะครับ ตัวนี้เราตีหน้ามัน เยี่ยมเลย
ไงล่ะ
โจมตีสิครับ อืม ตีตีตี ที่จริงใบยิงนี้ผมก็กำลังตัดสินใจอยู่นะตะกี้ที่ผมยิงใส่แมงมันว่าจะยิงใส่หน้าหรือว่าไงดี เออ ยิงแมงมันรับดีแล้วป้องกันตัวนี้ได้นะครับ ตายอยู่ดี เออ ตีหน้านะ อย่าตีแมงนี่นะ ขอร้อง หน้าเหอะ มาทุย อ่า เซ็งครับ
หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
เอาไรโนขึ้นมือมา จบเทิร์นไปก่อนนะครับ มีแรดสองตัวแล้ว ไอตัวนี้นะครับ นักฝึกสัตว์เผ่าวอสอเมื่อลงมานะครับไล่สีได้สามสี่ ค้นพบสัตว์หนึ่งใบจากในเด็กนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกับป้องกันให้ตัวที่หาเจอนะครับด้วย
อย่ายุ่งกับสัตว์ข้า
ลงไม่ได้สีลงเราต้องการ damage นะครับ ไม่ลงก็ได้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราอยากให้มันลงมาแล้วตีได้เลยนะครับ ผมอยากได้ damage นะ มันไม่ลงแมงนี่สิปัญหา อืม ก็ต้องลงแล้วมั้ง ไม่เอา damage ทั้งนั้น หาดีกว่า นี่ไงแมนคลิก มา อุ้ยมาแล้วนี่แหละที่ผมรออยู่
ข้ามียาพิษสำหรับทุกสถานการณ์
รอแมงมันเนี้ย ดีครับ มีแมงเมื่อไหร่เราลงเมื่อนั้นนะครับ แรดเนี่ย เขาเหลือเก้านะครับ ถ้าเขาไม่ฆ่าตัวนี้ชนะแล้วนะครับ โอ้โห ลงแมงอีกยิ่งดีนะ เรามีอีกตัวหนึ่ง ยังไงเขาฆ่าอยู่แล้วนะครับ พลังชีวิตสามเนี่ยไม่น่าจะรอด แรดของเรา นี่โดนแล้ว
ภารกิจวันนี้บอล
ยิง โอ้ ดี
บอลมาแล้วไล่ไป
จัว นี่แน่ จะตายแล้วนะครับ เหลือสาม เรียบร้อย เรียบร้อย โรงเรียนจีน คุณเมธ อ้าว ตายไปซะ ตุ้ม เรียบร้อย ปั๊บปะดามา ผ่านไปหนึ่งตานะครับ แล้วต่อกันเลย
เร็กซ่า
เจอดรูอิด
พบกับมัลฟิเรียนสตอมเรจ
ข้าต้องปกป้องธรรมชาติ ออกล่ากันเถอะ
โอ้โห เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เจอดรูอิดเนี่ย อยากเก็บนักฝึกสัตว์ไว้นะครับ ดีเหมือนกัน โอ้โห เทิร์นแรกไม่มีอะไรดีเลย เราได้แรดขึ้นมือซะงั้น ยิ่ง อย่าไปสนครับ ลงแมงมาก่อน อ๋อ ได้อะไรยิงทิ้ง โจมตีหน้าไป ต้องเป็น เอ่อ ดูอิดโทเค็นแล้วครับอย่างนี้ แมนคลิก เอ่อ เทิร์นสาม เทิร์นห้า โอเคลง
ได้โปรดช่วยตามหาออกกราน
โห อย่าไปสนครับอย่าไปสน ทำให้ดีที่สุดนะครับทำให้ดีที่สุด
รู้ไหมทำไมข้าถึงชื่อโคทูเป
คอมโบ จั่วมาข้าไล่หนึ่งข้าไล่สองข้าไล่สาม ภรรยาข้าโจมตี
เที่ยวพวกมันมา เสร็จแล้ว
โอเคที่ผมโจมตีตัวนี้ไม่โจมตีสองตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันมีลูกนะครับถ้าเราตีพวกที่มันไม่มีเวลาตายแล้วคลอดลูกอย่างที่มันใช้เวทมนต์ใส่ตะกี้นะครับวิญญาณแห่งป่าเนี่ย มันก็จะทำให้มินเนี่ยนมันลดลงนะครับทำให้มันบัฟครั้งต่อไปเนี่ยได้น้อยลงประโยชน์น้อยลง งงไหมไม่งงหรอกมั้งเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าผมไม่บัฟ ไอ้ตัวนี้มันก็จะโอ้ยิงแรงครับ อีกตัวหนึ่งเพิ่มมาอีกกิ damage สอง เอ่อ ฆ่าได้สามตัว ต้องฆ่าตัวนู้นด้วยตัวในนะครับ โอเค ยิงทิ้งไป
เที่ยวพวกมันมา โอคาโจมตี
จบเทิร์นครับ เราก็เคลียร์มาได้เยอะเลยนะครับ จัว ลงแมงไว้นะครับเผื่อเขาสร้างลูกเอาละทีนี้เป็นทีของเราแล้วนะครับ เป็นทีของข้าบ้างละ
อืม
ยังไง
เวลาไม่เคยคอยผู้ใด
อู้ยของดีอ่ะ
นี่เขตชาวของข้า
เจ็บเข้าไปดิ โจมตี โจมตี ตัวนี้นะครับ พลานสุนัขโคล่านะหลังจากที่เราร่ายเวทมนต์นะเรียกไฮยีน่าหนึ่งหนึ่งที่มีจู่โจมหนึ่งตัว ก็อย่างตะกี้ผมเรียกตัวนี้ลงมาแล้วก็ใช้เวทมนต์นะครับ ทำลายปีศาจมันหนึ่งตัว แล้วก็เอาแมงตี้จิ้มไปอีกหนึ่งตัว อะไรวะเนี่ย โอ้มันสิบห้าใช่ไหม ตายเปล่าวะ อันนี้มีหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม โอ้โห ไม่ตายนะครับ ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายเราต้องฆ่า
นี่เขตชาวของข้า
ข้าจะใช้เวทมนต์หน่อย
หนึ่งสอง สามสี่ได้โอเค ออกมาสองตัว สิบสี่ สิบสอง
ข้าว่า
มหัศจรรย์
ช้าฉันรวดเร็ว
เจ็ด สิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้า สิบหก มันเสี่ยงเหมือนกันนะ
โคคราโจมตี
โอเค แบบนี้ดีกว่า ผมกลัวเขาบัฟแล้วเราตายนะครับ ผมก็เลยแลกแบบตะกี้ เห็นไหม บัฟมาแล้ว นับก่อนนะครับ สาม สี่ สามกับสี่ สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ต้องฆ่าแมงนี่
ข้าว่า
สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก พลังฮีโร่ สิบเจ็ด เราตายพอดี
อื
เราต้องฆ่าสองตัวนี้
ม
อันไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง จำเป็นแล้วครับ
ถ้าฉันรวดเร็ว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอเคยังไงก็ไม่ได้ ไม่น่าจะชนะเราได้นะครับนับคำนวณนะเผื่อมันบัฟด้วยนะ เทิร์นหน้าเราสามารถใช้ ไรโน ใบยิง เรามีสี่ damage ไม่พอต้องอันนี้เท่านั้นไรโน buff นะครับ
หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
buff ไรโนเป็นเจ็ด
อืม ยอดเยี่ยมทีเดียว
อันนี้ป้องกันหนึ่งนะครับ โดนอีกหกพอดี เรียบร้อยโอ้ยเสียวลุ้น ปั๊บปะปะผ่านไปนะครับผมโอเคเราต่อกันเลยตายที่สาม เริ่มมามีข้าไร่หนึ่งด้วยนะครับเวดิกูเจอเมดโอ้
เร็กซ่าพบกับเจนพราวดมัวร์
เจนะพลาวบัว
เวทมนต์ของข้าต้องชนะ
ดีครับดีดีดี
ออกล่ากันเถอะ
อันนี้ไม่ค่อยดีก็ดีอยู่นะไม่เอาก็ได้ ได้เวทมนต์มาแทน ลงแมงมาสองตัว หามินเนี่ยน แหม หามินเนี่ยนที่มีพลังเสียหายเวทนะครับ แล้วก็ผ่าน ลงตัวนี้ดีไหม ยังไม่ลงครับเราใช้ประโยชน์จากมันดีกว่า ยิงแมง ลงแมง ลงแมงนะครับงี้
อย่าเอาเทียนไป
อะไร อ๋อจัว
นี่แค่ชาวของข้า
ตี ตี ครับอย่างที่บอกนะครับตัวนี้นะครับพลานสุนัขเนี่ยเมื่อเราร่ายเวทเรียกสุนัขที่มีจู่โจมนะครับกี้เรียกสุนัขมาด้วยนะครับจู่โจมหนึ่งตัวอยู่หน้าว่องไว
เสร็จแล้ว
แต่พอดีว่าผมร่ายหนึ่งการ์ดเวทมนต์ตะกี้นี่เรามีเพื่อนร่วมทางปีศาจสุ่มเรียกเพื่อนร่วมทางปีศาจหนึ่งตัวเราได้โคแลกมาครับซึ่งทำให้ minion ของเราตัวอื่นทั้งหมดมีพลังโจมตีบวกหนึ่งเพราะฉะนั้นไอหมาเราก็จะกลายเป็นสองหนึ่งนะครับจู่โจมก็ฆ่าแมงมันไปได้ แล้วก็ damage เข้าหน้าสี่ อธิบายเยอะไปไหมเนี่ย เพราะทุกทีผมไม่ค่อยอธิบายนะครับวันนี้คึ้มอกคึ้มใจยังไงไม่รู้ อ้าว ฆ่าตัวนี้ทิ้ง อือหือ โอ้โหน้ำแข็งตัวนี้ด้วย
หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
ลง หาแรดขึ้นมือถูกต้อง นักฝึกสัตว์เผ่าวอซอ เอ้เพิ่มในเด็กด้วยป่ะ
เสร็จแล้ว
เพิ่มในเด็กก็เพิ่มนะครับ แรดตัวต่อไปของเราก็จะเจ็ดหกเหมือนกัน
เอาไงดี เอาไงดี
ไม่รู้เอาไงดี ถ้าโลมิเนียนมาเจอแรดเราแน่นะครับ อ่าจั่วก่อน น้ำแร่เย็นชื่นใจนะครับจั่วการ์ดสองใบถ้าเป็นเวททั้งคู่ก็ฟื้นฟูมานาใบละสอง ดีมากเลยครับการ์ดใบนี้ถ้าเป็นเด็กเวทอย่างเดียวนะครับ เอาหามินเนี่ยน มีตัวไหนช่วยได้บ้าง
เวลาจะหมดแล้ว
โอ้โหฆ่าไม่หมดครับเหลือตัวหนึ่ง เมื่อเป็นแบบนี้เราหาการ์ดก่อนนะครับหนึ่งใบ เราเอาแมงเสือนี่ดีกว่า แล้วเราก็จะบัฟตัวนี้ แล้วก็ลงแมงตัวนี้
อย่ายุ่งกับสัตว์ข้า
ที่ผมบัฟตัวนี้เนี่ยให้เป็นตูดสองเพราะว่ามันจะได้ใช้พลังฮีโร่ยิงง่ายๆไม่ได้นะครับ
เสร็จแล้ว
ก็ต้องใช้การ์ดเกิร์ใช้อะไรฆ่าตัวนี้ซะหน่อย อ่าเห็นไหม ยิงไป บนมือเรามีใบยิงสองใบนะเป็นสี่ damage รวมพลังฮีโร่ก็เป็นหก เขาเหลือสิบ โดนแรดผมตีแล้ว เข้าอีกห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้ย ใกล้เดสมอลเล่แล้ว พลังฮีโร่ยิงแมงหนึ่งตัว หรือเปล่า ไม่ด้วยนะครับ เยี่ยม เสือเราก็จะตื่นแล้วนะครับ ยิงให้หมด ต้องลงแมงนะครับ บีบบังคับ ถ้าไม่ลงโดนตัวนี้ตีนะครับ เฟรบอลผู้ถูกจองจำ เมื่อออกมาเป็น ห้าสี่ แล้วก็จีเลยหนึ่งที แบบสุ่ม หาทางฆ่าไลโนด้วยนะครับ แล้วก็ต้องลงมินเนี่ยนด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอดี ฆ่าหมดก็ตายอยู่ดี โอ้ ยังไงก็แพ้แล้วนะครับอันนี้ เราล็อกไว้หมดแล้วทุกทาง นอกจากฮิวเท่านั้น
เล่นได้ดี
ชมซะหน่อย พยายามดิ้นรนดีเหลือเกิน
เวลาจะหมดแล้ว
สินค้าข้าเรื่องของข้า
โอ้ไม่แน่นะครับ อันนี้อาจจะเป็นโล่เข้าหน้าไปหาก่อนนะ เผื่อได้การ์ดยิงนะ เอ่อ ได้นี้นะครับ ยิงสี่
อ่า เจ้าชอบเรื่องนี้ไหม
ผมไม่เสี่ยงนะ ถ้าตีไปมันอาจจะเป็นน้ำแข็งก็ได้นะครับ
เจ้าชนะแล้ว
ตายนะครับ เพราะนี่ใบนี้ก็เราก็ยิงหนึ่งเหมือนกัน โอ้ เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วสามตานะครับ เจอกันใหม่ episode หน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ